อันนี้หลังจากที่เราประกอบชุดนี้เข้าไป ชุดแกนพวงมาลัยเนี่ยเข้าไปที่เสื้อมันเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่ตัวลูกปืนแกนพวงมาลัยฮะตัวนี้ ตัวที่อยู่ในนี้ เอ่อเม็ดลูกปืนก็มีอยู่ประมาณยี่สิบเก้าเม็ดนะ แล้วก็จะใส่เข้าไปแล้วก็จะหมุนตัวร่องเกลียวตัวนี้ ให้มันตรงครับแล้วก็จะเอาเม็ดลูกปืนยัดลงไป เม็ดแรกจะเข้ายากนะ เราก็ใช้ไขควงดันเข้าไปแล้วก็เม็ดที่สอง ตอนเราใส่นะครับอย่าให้เม็ดลูกปืนนะครับ วิ่งข้ามขึ้นมาฝั่งนี้นะฮะอ่าวิ่งข้ามไปฝั่งนี้ เราจะต้อง เอ่อ ถอดใส่ใหม่นะครับเพราะว่ามัน มันไม่ตรงกับ ทิศทางการวิ่งนะครับ ของรอบ เกลียวลูกปืนนะฮะ ของร่องลูกปืนร่องเกลียวลูกปืนตัวเนี้ย ถ้าเม็ดลูกปืนมันข้ามมัน เวลาเราเลี้ยวปุ๊บมันจะขัดลูกปืนมันจะเข้ามาขัด อันนี้เราก็จะใช้วิธีการใส่ลงไปแล้วก็หมุนนะฮะ เห็นว่าเม็ดลูกปืนมันก็จะเลื่อนลงไปครับแล้วก็ใส่แล้วก็ ครับแล้วก็หมุนลงไป ก็จะหมุนเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็หลังจากที่เราเรียงเข้าไป ใน ตัว แกนเผานะฮะมันก็จะวิ่งอยู่ในร่องนี้ครับเราก็ต้องเช็คนะฮะไม่ให้มัน ให้เม็ดลูกปืนมันเข้ากันสนิทนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะอยู่ในรางตัวนี้รางตัวนี้ซึ่งมันจะครอบอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาจระบีใส่ในนี้ หลังจากที่เราล็อกน็อตเสร็จแล้วนะเราก็จะเช็ค ต้องหมุนได้ลื่นนะครับ ไม่ไม่มีการขัดนะฮะ ถ้ามีการขัดเกิดขึ้นเราก็จะรื้อเรียงลูกปืนใหม่นะครับ แสดงว่าลูกปืนข้ามร่อง อันนี้ลูกปืนปกตินะฮะ ถ้าไม่ข้ามร่องก็จะหมุนได้ลื่นอย่างนี้เลย ครับ แล้วก็ การหลวมคอนก็จะไม่มากนะฮะ นี่ก็เสร็จแล้ว